สวัสดีครับ ก็มาอยู่ในคลิปของบทที่สาม นะครับ ในหัวข้อที่ สามจุดสอง การวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณด้วยแผนภาพนะครับ ในครั้งที่แล้วเป็นเรื่องของตารางความถี่เนาะ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของแผนภาพนะครับ ก็คือเวลาเราเก็บข้อมูลมาเนี่ยนะครับ แล้วเรา ได้เป็นแบบนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเอามาสร้างตารางกันก่อน แล้วก็เอามาทำเป็นแผนภาพ ซึ่งในหัวข้อแรกก็จะเป็นแผนภาพที่เรียกว่า histogram นะครับ histogram เนี่ยนะครับเป็นการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณที่สร้างจากตารางความถี่ โดยใช้แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เรียงติดกันบนแกนนอนนะครับ เมื่อแกนนอนเนี่ยแทนค่าของข้อมูล ความสูงของแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากจะแสดงความถี่ของข้อมูล นะครับ ก็คือแกนนอนจะเป็นจำนวน แล้วก็ความสูงเนี่ยจะเป็นความถี่ นะครับ โดยที่ความกว้างของแท่งเนี่ยแต่ละแท่งเนี่ยสอดคล้องกับความกว้างของแต่ละอันตรภาคชั้น ของตารางความถี่นั่นเองครับ โอเค มาดู ตัวอย่างแรกกันนะครับ เป็นตัวอย่างของจำนวนสมาชิกในครอบครัวนะครับ แล้วก็มีจำนวนครอบครัว ก็จะได้ฮิสโตแกรมดังนี้ นะครับจำนวนสมาชิกของครอบครัวก็จะมีหนึ่งถึงแปด นะครับ แล้วก็จำนวนครอบครัว เป็นแกนตั้งก็คือความถี่ นะครับ โอเค ซึ่งแท่งนี้ก็จะหมายถึงว่า มีอยู่สามครอบครัวนะครับ ที่มีจำนวน สองคนต่อครอบครัวเนาะ มีอยู่สามครอบครัว สามคนเนี่ยมีอยู่ห้าครอบครัวนะครับ ก็แสดงได้ดังนี้ ซึ่ง ฮิสโตแกรมเนี่ยก็จะมีลักษณะของการเป็นแท่งสี่เหลี่ยมที่เรียงติดกัน แล้วก็ ข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ตรงกึ่งกลางของแท่งนะครับ อันนี้เป็นแบบข้อมูลที่แจกแจงเป็น รายตัวรายค่านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ เป็นแบบช่วงก็คืออิงตามอันตรภาคชั้น นั่นเองนะครับ โอเค ลองไปดู ในตัวอย่างนี้ครับจำนวนชั่วโมงการทำงานนะครับ ก็จะมี สามสิบห้าถึงสี่สิบ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ไล่ไปเรื่อยๆ แล้วก็จำนวนพนักงานที่ทำงานในช่วงนี้มีกี่คนบ้างก็จะเป็นความถี่ นะครับ ซึ่งพอเราสร้างฮิสโตแกรมออกมาแล้วเนี่ยก็จะได้แบบนี้ นะครับ เวลาเราใส่เลขก็จะเป็นอย่างนี้ แท่งแรกก็จะเป็นช่วง สามสิบห้าถึงสี่สิบ แท่งที่สองก็จะเป็นช่วง สี่สิบถึงสี่สิบห้า ตรงตามอันตรภาคชั้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับพอสร้างเสร็จเนี่ยนะครับก็จะอ่าเดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึง มีลักษณะ อ่าของแผนภาพนะครับที่เป็นลักษณะนี้ ก็คือ จะเป็นการล่นระยะทาง นะครับ ก็คือ มันอยู่ดีมาโผล่ที่ สามสิบห้า เราต้องใช้สัญลักษณ์นี้นะครับ เพื่อแสดงถึงว่า เราล่นระยะมา นะครับ ถ้าเราไปเริ่มจากศูนย์เนี่ยมันก็จะไกลไป นะครับ เพราะฉะนั้นใช้สัญลักษณ์นี้ก็จะช่วยได้ ทีนี้การสรุปผลจากแผนภาพนะครับ จากฮิสโตแกรมจะเห็นว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยพนักงาน ที่มีจำนวนชั่วโมงการทำงานตั้งแต่ สี่สิบห้า ชั่วโมงเนี่ยแต่น้อยกว่า ห้าสิบ ชั่วโมง ก็หมายถึงว่าเป็นแท่งกลางเนี่ย สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับ มีจำนวนมากที่สุด อ่า ก็สรุปก่อนว่าอะไรมากที่สุด เนาะ แล้วก็จำนวนพนักงานที่มี ชั่วโมงการทำงานตั้งแต่ สามสิบห้า ชั่วโมง แต่น้อยกว่า สี่สิบ ชั่วโมงเท่ากับ นะครับจำนวนพนักงานที่มีชั่วโมงการทำงานตั้งแต่ ห้าสิบห้า ชั่วโมง แต่น้อยกว่า หกสิบ ชั่วโมง ก็หมายถึงว่าแท่งซ้ายสุดกับแท่งขวาสุดเนี่ยมีจำนวน เท่ากันนะครับ มีจำนวนพนักงานเท่ากัน อ่ะ อย่างนี้ก็สามารถสรุปได้ นะครับ ถ้าเราเห็นอะไรที่เพิ่มเติมจากนี้ก็สามารถสรุป ได้อีกนะครับ ตามความต้องการ นะครับ ข้อสังเกตนะครับ เนื่องจากการนำเสนอข้อมูล ด้วยตารางความถี่ที่มีการแบ่งข้อมูลเป็นอันตรภาคชั้นเนี่ยจะไม่สามารถบอกได้ว่าข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาเนี่ยมีค่าใดบ้าง และ แต่ละค่ามีความถี่เท่าใด เช่น ตาราง ความถี่ข้างต้นมีพนักงาน สาม คนที่มีตั้งแต่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นะครับ แต่ไม่ทราบว่า พนักงาน สาม คนนี้แต่ละคนเนี่ยกี่ชั่วโมง ดังนั้นที่โปรแกรมสร้าง จากตารางความถี่ที่มีการแบ่งข้อมูลเป็นอันตรภาคชั้น ก็จะไม่สามารถบอกรายละเอียดของข้อมูลแต่ละค่าได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือบอกได้แค่ว่ามันเป็นช่วงนั่นเอง โอเค นะครับ ทีนี้ ก็ไปดูตัวอย่างถัดไปกันนะครับ ตัวอย่างที่สาม นะครับ ปริมาณการบริโภคน้ำอัดลมเป็นกระป๋องของนักเรียนม หก ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในหนึ่งสัปดาห์ด้วย ฮิสโตแกรมนะครับ อ่า ก็ จะได้ดังนี้นะครับ สองกราฟออกมา เป็นกราฟของนักเรียนหญิงและนักเรียนชาย นะครับ แกนนอนจะเป็นจำนวนที่บริโภคน้ำอัดลม แกนตั้งจะเป็นความถี่จำนวนคน นะครับ นักเรียนหญิง ข้อหนึ่งนะครับ นักเรียนหญิงจำนวนมากที่สุด บริโภค น้ำอัดลมกี่กระป๋องในหนึ่งสัปดาห์ นักเรียนหญิงจำนวนมากที่สุด หมายความว่าก็คือแท่งที่สูงที่สุด คือแท่งนี้ บริโภคเท่าไหร่ สอง นะครับ ก็คือตอบสองกระป๋อง ต่อไปข้อสอง นะครับ มีนักเรียนชายบริโภคน้ำอัดลมมากที่สุดกี่กระป๋องในหนึ่งสัปดาห์ ถามว่าบริโภคมากสุดกี่กระป๋องนะครับ ก็คือ นี่ สิบสี่ นะครับ มีคนที่กินมากสุดก็คือดูแท่งขวาสุดเลย สิบสี่ กระป๋อง นะครับแต่ว่าเป็นจำนวนคนที่น้อยเนาะ นะครับตอบสิบสี่กระป๋องต่อไปข้อสาม จงสรุปลักษณะที่น่าสนใจเกี่ยวกับพฤติกรรมการบริโภคน้ำอัดลมของนักเรียนหญิงและนักเรียนชายในโรงเรียนแห่งนี้ อ่าลองดู นะครับว่ากราฟบอกอะไรเราได้บ้าง นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เราดูก่อนว่าอของแต่ละกราฟเนี่ยสรุปว่าอะไร ของนักเรียนหญิงเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงสองถึงสี่กระป๋องใช่ไหมครับส่วนนักเรียนชายเนี่ยก็จะอยู่ที่ เก้าถึงสิบหรือว่าจะแปดถึงสิบก็ได้นะครับที่มีแท่งที่สูงแล้วก็อยู่ติดกัน นะครับก็จะสรุปได้ว่าเออมันก็ค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะครับสำหรับ คนส่วนใหญ่ของนักเรียนหญิงกับชายนะครับนักเรียนหญิงเนี่ยจะดื่มอยู่ที่ สองถึงสี่ กระป๋องเท่านั้นส่วนนักเรียนชายจะดื่มอยู่ที่แปดถึงสิบกระป๋อง ซึ่งเป็นปริมาณที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับก็จะสรุป ประมาณนี้ก็ได้นะครับในประเด็นที่น่าสนใจ นะครับส่วนใหญ่ นักเรียนหญิงนะครับ ดื่ม สองถึงสี่ กระป๋อง แต่นักเรียนชายดื่ม แปดถึงสิบ กระป๋อง ซึ่งสรุปได้ว่า นักเรียนชาย ดื่ม มากกว่า อยู่ประมาณ นะครับ อยู่ประมาณอ่ะถ้า ตีตรงกลางก็คือสามใช่ไหมอันนี้คือเก้าก็ประมาณหกกระป๋องใช่ไหมครับประมาณหก เอาต่ำสุดคือสองใช่ไหมครับแล้วก็ ต่ำสุดของตรงนี้ก็คือแปด ก็อาจจะบอกว่า ประมาณหกถึงแปดกระป๋องก็ได้ ประมาณนี้นะครับเราก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้ โอเคอันนี้ก็เป็น histogram นะครับจบไป ต่อไปเราไปดูแผนภาพจุดนะครับแผนภาพจุดเนี่ยก็จะ คล้ายๆกับแผนภูมิรูปภาพของข้อมูลเชิงคุณภาพ นะครับ ก็จะมาในลักษณะนี้ เช่นอันนี้คือจำนวนเหรียญทองกับจำนวนประเทศนะครับ ประเทศที่ได้หนึ่งเหรียญทองถึงสิบสี่เหรียญทองนะครับ มีเท่าไหร่บ้าง หนึ่งเหรียญทองก็จะมี เจ็ดประเทศ สองเหรียญทองก็จะมีสามประเทศ สามเหรียญทองมีหนึ่งประเทศ สี่เหรียญทองมีหนึ่งประเทศอย่างเงี้ยนะครับ ข้อดีของมันก็คือไว้เปรียบเทียบว่า เออ ถ้าจะสรุปก็คือส่วนใหญ่นะครับ ก็จะได้อยู่ที่หนึ่งเหรียญทอง มีเพียงสามประเทศที่ได้เหรียญทองมากกว่าสิบ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ว่าจะเห็นอะไรและสรุปอย่างไรนะครับ ในที่นี้สรุปมาว่านะครับ คนที่ประเทศที่ได้เหรียญทองหนึ่งเหรียญเนี่ยมีมากที่สุด และมีอยู่เพียงแค่สามประเทศเท่านั้นที่ได้เหรียญทองมากกว่าสิบเหรียญ แผนภาพจุดก็เข้าใจได้ไม่ยากนะครับ ก็จุดหนึ่งจุดก็แทนความถี่หนึ่งนั่นเองโอเค ต่อไปข้อสี่ครับ ก็เป็นจำนวนชั่วโมงการออกกำลังกายของครูในโรงเรียนแห่งหนึ่งในหนึ่งสัปดาห์ด้วยแผนภาพจุดครับ ออกกำลังกาย ศูนย์ถึงสิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็จำนวนจุดเนี่ยก็คือจำนวนคน ไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยมีคนหนึ่ง แล้วก็ออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์มีอยู่สามคน เท่ากันกับสองชั่วโมงสามชั่วโมงมีสองคน ห้าชั่วโมงมีหนึ่งคน เจ็ดชั่วโมงมีสองคน สิบสองชั่วโมงมีสองคน สรุปลักษณะที่น่าสนใจนะครับ จากแผนภาพนี้ แผนภาพนี้ จะสรุปได้ว่าอะไรนะครับ ก็หลักๆก็คือดูว่าส่วนใหญ่เขาออกกำลังกายกันประมาณเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ไปกระจุกอยู่ที่แถวๆนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็สรุปได้เลยนะครับ ครูส่วนใหญ่ออกกำลังกาย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ สรุปเท่านี้ก็ได้ หรือถ้าใครอยากสรุปเพิ่มเติมว่า เออ และมีเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่ออกกำลังกายมากถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถเขียนได้ หรือจะเขียนแค่นี้ก็ไม่ผิดนะครับ อ่า โอเค ต่อไปนะครับ แผนภาพลำต้นและใบ นะครับแผนภาพลำต้นและใบอ่ะมีข้อมูลมาอย่างนี้อีกแล้วนะครับ ก็แผนภาพแบบนี้จำเป็นที่จะต้องเรียงข้อมูลก่อนจากน้อยไปมาก นะครับลองเรียงดูก่อน อ่าหนึ่งนะครับ สองสองอ่าหนึ่งมีอยู่สองเนาะ หนึ่งหนึ่งสองสอง แล้วก็หาสาม สี่สี่สี่ ห้า อันนี้ต้องดูละเอียดรอบคอบนิดหนึ่ง นะครับหาเลขหลักเดียวก่อน มีแปด เก้าอ่าแปด เก้า ต่อไปสิบ สิบกว่า สิบกว่าไม่มีไปยี่สิบเลยครับ ยี่สิบ ลองไล่ดูว่ามียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองหรือไม่ นะครับไม่มีไปยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ไม่มี ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เราใช้ iPad นะครับเดี๋ยวค่อยเลื่อนเอาก็ได้ ถ้าเจอตัวที่อยู่แทรกนะครับอ่ายี่สิบสี่ แทรกมา ต่อไป ยี่สิบห้ามีอีกหนึ่ง ต่อไป ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ดองดูยี่สิบกว่ายังมีอีกไหม ครับไม่มีแล้วอ่ะไปสามสิบครับ สามสิบ สามสิบ สามเอ็ด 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 สามสิบเอ็ด ห้าตัว สามเอ็ด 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 แล้วก็ไปสามสอง สามสี่ แล้วก็สามห้า สามเจ็ด สามสิบกว่าไม่มีแล้วไปสี่สิบ สี่สิบ สี่สี่ ทำไปก็ต้องลุ้นนะครับว่าสุดท้ายมันจะมันจะถูกต้องหรือเปล่านะฮะ สี่แปด สี่เก้า ต่อไป ห้าสิบ สอง ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปด และหกสิบสาม โอเค เรียงเรียบร้อยนะครับ ครบถ้วนตรง พอดีครบถ้วนนะครับ ทั้ง แถวแนวนอนแนวตั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า ห้า สี่สิบห้า นะครับ มีข้อมูลทั้งหมด สี่สิบห้า ข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลของ อายุผู้มาใช้บริการร้านในหนึ่งวัน นะครับ มีอยู่ สี่สิบห้า คน อายุต่ำสุดคือ หนึ่ง ขวบ นะครับ สูงสุดคือ หกสิบสาม อ่า โอเค ต่อไปนะครับ จาก ข้อมูลนะครับ เราเอามาสร้างแผนภาพต้นลำต้นและใบได้ดังนี้ เวลาเราสร้างนะครับ เราก็จะให้ลำต้นเนี่ยเป็นหลักด้านหน้า และว่า และแล้วก็ ใบเนี่ยเป็นหลักด้านหลังนะครับ ก็จะได้เป็น หลักด้านหน้า ก็คือมีหลักหน่วยก็แปลว่าเป็นศูนย์ถึงหกสิบสามคือสูงสุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ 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 ห้า แปด เก้า ต่อไปหลักสิบไม่มีก็เว้นไว้ไปหลัก ที่เป็น เลขหน้าเป็นยี่สิบขึ้นไปเลย ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็ใส่ศูนย์ สาม สาม สี่ แล้วก็ห้า ห้า หก เจ็ด เจ็ด แล้วก็ แปด แปด เก้า เก้า ต่อไปสามสิบ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้าตัว สอง สี่ ห้า เจ็ด ต่อไปสี่สิบ ศูนย์ สี่ แปด เก้า ต่อไปห้าสิบ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า เอ้ย สอง หก เจ็ด เจ็ด แปด และ หกสิบสาม อ่าโอเค แผนภาพลำต้นและใบก็เรียบร้อยแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็คือลำต้น แล้วก็หลักหน่วยก็คือใบ นะครับ มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่สามารถแตกออกไปทางด้านซ้ายได้ด้วย ซึ่ง อาจจะแบ่งเป็นเพศชายหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถ นำเสนอข้อมูลในแบบสองมิติได้นะครับ ก็คือเพิ่มตัวแปรของการ เ, เรื่องเพศเข้าไปนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวแปรอื่นก็ได้ ทีนี้การสรุปนะครับ ก็จะสรุปว่า จากแผนภาพเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าที่สำรวจมาเนี่ยนะครับ ผู้ให้บริการเนี่ยอายุมากสุดคือ หกสิบสาม และต่ำสุดคือ หนึ่ง ปี โดยผู้มาใช้บริการร้านอาหารแห่งนี้เนี่ย นะครับ อยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า ปีมากที่สุด นะครับ ดังนั้นในการนำเสนอข้อมูลแบบนี้นะครับ แผนภาพเนี่ย ก็จะเด่นในเรื่องของการบอกค่าสูงสุดต่ำสุด แล้วก็บอกว่าช่วงไหนมีมากที่สุด นั่นเอง นะครับ ก็คือช่วง ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า ปี นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะเพิ่มเติมนะครับ ก็ อาจจะพูดถึงประเด็นว่า ศูนย์ ถึง เก้า อ่ะ หนึ่ง ถึง เก้า ปี กับ สามสิบ ถึง สามสิบเก้า เนี่ยนะครับ ก็ เท่ากันนะครับ แล้วก็ใกล้เคียงกับ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะสรุปเพิ่มเติมได้ โอเค ในข้อถัดไปนะครับ ก็ แยกเป็น หกทับหนึ่ง กับ หกทับสอง เป็นคะแนนสอบภาษาอังกฤษ นะครับ แบบนี้ก็จะสร้างแผนภาพต้นใบได้เป็นสองทางอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ ลองสร้างดูข้อนี้เรียงข้อมูลมาให้แล้วก็ ค่อนข้างที่จะประหยัดเวลาพอสมควร ครับก็จะเป็น ห้าถึงเก้า นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค โดยที่ฝั่งซ้ายคือ หกทับหนึ่ง ฝั่งขวาคือ หกทับสอง นะครับ ฝั่งซ้าย หกทับหนึ่ง เราก็โฟกัสที่ข้อมูลด้านบนนี้ก่อน ห้าสิบหก หกสิบ หกสิบห้า นะครับ เวลาเราเรียง ไปทางซ้ายเนี่ย เราก็เอาไล่จากขวาไปซ้ายนะครับ แล้วก็ จากน้อยไปมากคือขวาไปซ้ายเนาะ แต่ว่าถ้าเรียงจากเป็น หกทับสอง เนี่ย ก็จะเป็นจากน้อยไปมากคือซ้ายไปขวา ครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์ ห้า เก้า ต่อไป เจ็ดสิบสาม นะครับ สาม สาม ห้า แปด ต่อไป แปดสิบ ก็จะเป็น สาม ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แล้วก็เก้าสิบก็จะมีสาม สี่ เจ็ด อ่ะต่อไปเป็นหกทับสองก็จะเป็นห้าสิบเจ็ด หกสิบสามก็จะเป็นสาม สี่ ห้า แปด แปด ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า แปด หนึ่ง สาม เจ็ด แล้วก็เก้าสิบแปด ทีนี้ถ้าจะสรุปก็คือ หกทับสองได้อยู่ในช่วงนี้อ่ามากที่สุด หกทับหนึ่งได้อยู่ในช่วงแปดสิบถึงแปดสิบเก้าอ่า ครับก็จะพอมองเห็นว่าเอ้ยห้องไหนทำคะแนนได้ดีกว่ากันก็น่าจะเป็น หกทับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าจะเทียบกันจริงๆอ่ะ แบบนี้ควรก็ควรหาค่าเฉลี่ยก็ มันก็สื่อ ได้ง่ายกว่านะครับ หรือว่าอันนี้มันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับเผื่อว่า มันเจอข้อมูลที่มันเหมาะสมกับ การนำเสนอด้วยแผนภาพแบบนี้จริงๆนะครับก็ ลองเก็บไว้พิจารณาเผื่อว่ามันเจอข้อมูลที่เหมาะสมกับมัน และลงตัวนะครับก็เลือกนำมันมาใช้เพื่อที่จะนำเสนอข้อมูลก็ สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ตัดไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ แผนภาพต่างๆนะครับคลิปหน้าค่อยมาต่อในเรื่องของแผนภาพกล่อง นะครับล้วนๆเลยโอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ